ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็วันนี้คลิปขายของอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับของใหม่นะจ๊ะ วันนี้เพิ่งไปขายของมานะจ๊ะ ก็เลยมารีวิวซะหน่อย นี่ตัวนี้เจ๋งนะคะ เป็นตัวปั๊ม อ่า เป็นรูปดาวด้วย แล้วก็ด้านหนึ่งจะเป็นอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็ด้านหนึ่งเผอิญหาของไม่เจออะด้านหนึ่งเป็นอายไลเนอร์ ด้านหนึ่งเป็นอายไลเนอร์เมจิกนะคะ แล้วก็เป็นตัวปั๊มนะคะ เก๋มากๆเลย มากๆนะคะ อันนี้ร้อยเก้าเก้านะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปสำหรับปัดแก้มใครที่ยังไม่ได้นะคะ รีบสั่งจองนะคะ รุ่นนี้ เพิ่มแสงในห้องมันเหลืองมากเลย สีมีออกอมชมพูกับสีส้ม พีชอมชมพูกับพีชอมส้มนะคะ ปัดแล้วดูหน้าใสแบบนี้เลยนะจ๊ะ อันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต่อไปนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้เขียนคิ้วเหมือนของตาอย่างนี้นะ โดยใช้เป็นคิ้วฝุ่นนะคะ มีอันเล็กมาแล้วนะ แบบนี้ ให้ดูปุ๊บ ข้างในจะเป็นแบบนี้ อืม นี่เลย มีสองสี อ่า สีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ออกสีน้ำตาลแดงกับสีน้ำตาลเข้มนะ คือสามารถนะคะ อันนี้จะมีแปรงหัวตัดให้ ชุบ อ่า เราวาดคิ้วได้แล้วก็ไล่จมูกได้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ อันนี้ อ่า ต่อไปสำหรับใครไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือหนุ่มๆนะคะ ปากแห้งมาก รู้สึกแบบว่าอยากบำรุงปากโดยเฉพาะนะคะ ปกติเรามีแต่มาร์กหน้ามาร์กตาอะไรอย่างนี้ในตัวนี้มาร์กปากนะคะ ของฮ่องกง มาร์กปุ๊บทาปุ๊บนุ่มทันทีนะคะ มาค้างคืนไว้หนาหน่อย ตื่นเช้ามาปากจะนุ่มเนียนเลยล่ะ อันนี้สามร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ อ่า ต่อไปนะคะ แป้งที่เขาบอกว่าเนียนมากสำหรับใครที่ต้องการแต่งหน้าแบบเนียนกริบ ย้ำว่าเนียนกริบ คือไม่ใช่ดูใส แต่ว่าดูทาแต่ดูเนียนเรียบเหมือนไปงงไปงานอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ของ Miss Rose เป็นแป้ง ทรี ดี นะคะ ก็คือทาออกมามันเป็นครีม powder ก็คือเป็นแป้งเนื้อครีม เวลาเราทาปุ๊บเนี่ย เวลาเราทาปุ๊บจากแป้งเนี่ยมันจะเหมือนเป็นครีมเกาะหน้าเราคือเนียนเวอร์นะคะ เวอร์เวิงนะคะ ตัวนี้ราคาจาก แปดร้อยเก้าสิบ โปรโมชั่น ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คือเนียนจริงอะไรจริงนะ ส่วนใหญ่เขาจะขายอยู่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย นะคะ ตัวนี้ เนียนการันตีค่ะ เนียนกราบเลยนะ ต้องพูดคำนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปมีอะไรอีก อ่ะ เซตแป้งสำหรับใครที่พกจิ๋วๆ อยากได้เล็กๆ นะจ๊ะ อันนี้ Bobbi Brown เป็นงานเทียบแหละ ไม่ใช่งานแท้นะจ๊ะ แต่ว่าขนเนี่ยสะพรึงมาก คือนิ่ม คือนิ่ม อ่ะ นิ่ม เหมือนขนกระรอกเลยนะจ๊ะ อันนี้เซตละ สองร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ ขอโทษค่ะ สองร้อยสี่สิบ บาท มีห้าชิ้นนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่ะ หมดหรือยัง จะหมดแล้วนะจ๊ะ โอเค ต่อไป ย้ำกันอีกทีนะคะ สำสับ สำสับ สำหรับ ซี ซี นะจ๊ะ Triple Correct รสจริง อันนี้ก็ใช้อยู่นะคะ แล้วก็แป้งกามเทพ ใครที่ยังไม่ได้ลองจัดด่วนนะคะ ไอเทมนี้ ถ้าอยากเออได้ดูใสมากนะ ก็คือว่าเอาทาซีซีเสร็จใช่ไหมแล้วเอาน้ำราดนะคะ ถ้าเกิดคนไหนรูขุมขนกว้างก็ให้เอาน้ำเย็นราดเลยนะคะ คนหน้ามันก็ใช้น้ำเย็นราด พอหน้าแห้งแล้วถึงลงแป้งนะคะ ใช้เป็นแปรงคาบุกิก็ได้ เป็นแปรงแบบแปรงเต้าหู้อ่ะ เออ แปรงแปรงเป็นกลมๆ เกลี่ยมันก็จะเนียนมากๆนะคะ ตัวล่างค่ะทางหน้า ส่วนแป้งตัวบนเนี่ยทาเฉพาะที่นะคะ อุ้ยดาวเก๋อะชอบอะ นี่ทาเป็นไฮไลท์ได้เลยนะคะ ตัวแป้งด้านบน นั่นแหละนะคะ เสร็จแล้วอ่ะ อันต่อไปนะคะ อันนี้เป็นขอบตาแบ๊ว ขอบตาแบ๊ว ขอบตาแบ๊ว แสงไฟบ้านฉันเหลืองมาก ขอบตาแบ๊วนะคะสำหรับใครที่ขี้เกียจแต่งหน้ามากมายนะคะ แล้วอยากดูยังไงก็ยังรักษาความแอปอยู่อ่าแอปสแต็กนะคะเอาไปเลยอันนี้นะคะ ขอบตาแบ๊วของโซดาอันละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะโอเค มีแค่นี้นะจ๊ะ สนใจก็ทักมานะ ไปแล้วเมามอยซอยหยวกนะคะ สาวๆหรือหนุ่มๆ อยากได้อะไรก็ทักกันเข้ามานะจ๊ะ ราคามีทั้งปลีกและส่งนะจ๊ะ โดยเฉพาะซีซีกับแป้งต้องลองต้องลองเลิศบายแย่.